ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่ สามร้อยสามสิบแปด หลังจากการเดินทางยาวนานในตอนกลางวัน มันก็ถึงเวลากลางคืนอีกครั้ง คราวนี้ฉินมู่ไม่ได้เสาะหาซากโบราณเพื่อพักผ่อนระหว่างทาง ในทางกลับกันเขาให้หีบแบกกิเรนมังกรไปในยามค่ำคืน ส่วนเขาเดินออกไปในความมืดตามหลังพวกนั้น เขาเห็นสิ่งประหลาดมากมายระหว่างราตรีโดยการปรากฏตัวของความมืด เมืองต่างๆมากมายและสิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วน ก็ปรากฏขึ้นมา มันมีสงครามศึกใหญ่เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยพบเห็นระหว่างการติดตามผู้ใหญ่บ้าน เข้าไปในความมืดนั้น ทุกครั้งที่เขาเข้าไปใกล้แสงจากขีบ เขาก็จะไม่สามารถมองเห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นจริงๆในความมืด แสงเทวะของขีบพาเขากลับเข้าไปในโลกดั้งเดิมของเขา ที่น่าแปลกก็คือ เขาไม่รู้สึกถึงม่านคุ้มกันระหว่างโลกแม้แต่นิด นี่เป็นสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้ โลกสองโลกใดๆ ก็จะมีม่านป้องกันระหว่างโลกเสมอ ทำให้การเดินทางข้ามไปมา ทำให้ผู้เดินทางต้องทานทน รับการบีบเค้นระหว่างสองโลก ยิ่งผู้เดินทางแข็งแกร่งมากแค่ไหน การบีบเค้นนั้นก็จะรุนแรงมากเท่านั้น กระนั้นระหว่างแดนมืดและโลกจริงกลับไม่มี การคุ้มกันระหว่างกัน อันพิลึกเหลือเกิน ฉินมูเดินเข้าไปในแสงของหีบและขึ้นไปนั่งบนนั้น เพื่อจมไปสู่ภวังค์ความคิด พักหนึ่ง ดวงตาของเขาก็ลุกวาว และเขาก็ยิ้ม เขารู้จักผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้ เรียกเขามาสักหน่อยก็น่าจะดีไหม ด้วยอาการตื่นเต้น เขาให้หีบหยุดเดินทาง กระโดดลงไป นำเอาแท่นสังเวยกระดูกขาวออกมาจากถุงเต่าตี บนแท่นสังเวย เขาวางเทวรูปมารเทวะสี่เสียนแปดกรลงไป ฉินมู่นำเอาพู่กันผงชาติออกมาวาดอักขระรูนต่างๆนานา บนเทวรูปมารเทวะ จากนั้นเขาใช้ปานชีวิตของตนกระตุ้นการทำงานอักษรรูนเพื่อร่ายเวทมนต์ขับเคลื่อนอักษรรูนบัญชาผีย้ายเทพเคลื่อน ผ่านไปสักพัก เวทมนต์เขาก็สิ้นสุด แต่เทวรูปมารเทวะไม่กระดุกกระดิก มันทำให้ฉินมู่สงสัย เขาร่ายเวทมนต์อีกครั้ง แต่เทวรูปมารเทวะยังคงไม่มีปฏิกิริยา พี่ใหญ่ตูเถียน น้องชายอัญเชิญท่านมาด้วยความหวาดกลัวและยำเกรง ถวายเนื้อและอาหารอันโอชะมากมาย ขอพี่ใหญ่โปรดเมตตาข้าปรากฏตัวด้วย หากก็พี่ใหญ่ตูเถียนไม่มา น้องชายผู้นี้จะสวดภาวนาวันละร้อยหน จนกว่าพี่ใหญ่จะยอมจุติลงมา คูบปาก ใครคือพี่ใหญ่เจ้ากัน เทวรูปมารเทวะก็ลืมตาขึ้นมา บนใบหน้าหนึ่ง ลูกตาของมันกอกไปมา จนกระทั่งตูเทียนพบว่าเขาไม่ได้ถูกล่อลวงเข้ามาในกับดัก เขาจึงส่งเส้นกระแสสำนึกเส้นหนึ่งลงมา ในใบหน้าอีกสามใบหน้าก็ลืมตาขึ้นเขาอ้าปากเปล่งวาจาข้าไม่ได้เป็นพี่น้องร่วมสาบานกับเจ้าดังนั้นอย่าพูดจาตีสนิทแบบนี้พวกเราไม่ได้คุ้นเคยกันสักนิดหากว่าเจ้าภาวนาถึงข้าวันละร้อยหน ข้าก็ได้รำคาญจนข้างตายแน่ เจ้าลัทธิฉินเจ้าอัญเชิญข้ามามีธุระอะไร ฉินมู่ก็โล่งอกข้ามีสิ่งที่ข้าไม่เข้าใจเขาอธิบายสิ่งที่เขาเห็นออกไปทำไมเมื่อโรคสองโรคซ้อนทับกัน ถึงไม่มีม่านคุ้มกันระหว่างโรคหรือแรงต่อต้านเมื่อผ่านไประหว่างมิติทั้งสอง เทวรูปมารเทวไม้ก็ลุกขึ้นจากแท่นสังเวยดึงเอากระดูกขาวแท่งหนึ่งออกมาราวก็จะกินมัน ข้าคิดว่าเจ้าอัญเชิญข้ามาด้วยมีแผนร้ายเสียอีกที่แท้เป็นแค่เรื่องเล็กๆฉินมู่คารวะด้วยวิธีรีตองของศิษย์และถามว่า ไม่ทราบว่า พี่ใหญ่ตู่เถียนจะไขความกระจ่างให้ข้าได้หรือไม่ ราชามารตู่เถียนก็รู้สึกเลือดในกายเย็นเฉียบอย่าสุภาพมากนัก เมื่อเจ้าทำตัวสุภาพขนาดนี้ข้าอดไม่ได้จะสงสัยว่าเจ้ากำลังก่อเรื่องให้กับข้าหรือเปล่าที่เจ้าพูดนั้นจริงๆแล้วเกี่ยวข้องกับพลังงานในโลกมิติ อันคงที่ตายตัวตลอดเวลาการเกิดการฝึกวิทยายุทธและการตายของคนคนหนึ่งไม่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของพลังงานในโลก มันคือกฎพื้นฐานที่สุด ฉินมู่ก็คิดอยู่ครู่หนึ่ง การเกิดการฝึกวิทยายุทธและการตายของคนผู้หนึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างพลังงาน ต่อให้พวกเขาบรรลุเป็นเทพมารกลายเป็นผู้อมตะไม่มีวันตายอย่างนั้นหรือ แม้ว่าจะมีผู้บรรลุเป็นเทพหรือมาร มันก็ไม่เปลี่ยนพลังงานคงที่ในโลกใบนั้น มันก็ไม่ได้ทำให้พลังงานในโลกใบนั้นมากขึ้นหรือลดลงราชามารตูเถียนเอ่ยต่อว่า พลังงานในโลกเนี่ยก็จะคงที่และการเปลี่ยนแปลงของมันที่มีขีดจำกัดก็เมื่อบุคคลผู้หนึ่งเดินทางไปยังโลกอื่นจากโลกใบนี้ โลกที่สูญเสียพลังงานของบุคคลหนึ่ง ขณะที่อีกโลกหนึ่งจะได้รับพลังงานของอีกคน นี่ส่งผลให้ต้องเผชิญหน้ากับการบีบเค้นสองครั้งจากพลังงานของตน การเดินทางข้ามโลกจึงยากเย็นและจำเป็นต้องใช้การเซ่นสังเวยเลือด ฉินมู่พบว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุและมีผล หลักการของการสังเวยเลือดคือบูชายัญสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ไปยังโลกอื่นกลายเป็นพลังงานของโลกอื่นตูเถียนก็ผงกหัวขณะเดียวกันมารและเทพผู้ได้รับเครื่องสังเวยก็จะเป็นเครื่องสังเวยอีกอย่างที่จุติลงไปยังโลกใบใหม่จากโลกมิติของตน ทดแทนพลังงานที่สูญเสียไปจากการเซ่นสังเวยเป็นผลให้รักษาสมดุลของพลังงานระหว่างสองโลก ยกตัวอย่างเช่น แท่นสังเวยของเจ้านี้พลังงานในกระดูกถูกเจ้าสังเวยไป และส่งไปยังโลกตูเถียนของข้า และในการแลกเปลี่ยนข้าก็จุติลงมาในโลกที่อันตรายร้ายกาจของเจ้าดวงตาฉินมู่ก็เป็นประกายข้าเข้าใจแล้วและตอนนี้ท่านหมายความว่าอย่างไรที่ว่าสามารถเปลี่ยนแปลงขีดจำกัดของพลังงานได้ การสังเวยเลือดสร้างสะพานที่เชื่อมผ่านระหว่างสองโลกได้ ข้าสามารถขโมยพลังงานได้จำนวนหนึ่งและนำเข้ามาผ่านทางสะพาน ที่ไม่ถูกจำกัดเอาไว้ด้วยสมดุลพลังงานราชามารตูเทียนก็ยิ้มครั้งล่าสุดที่เจ้าอัญเชิญข้ามาพลังงานสังเวยน้อยนิดดังนั้นข้าจึงต้องขับเคลื่อนพลังงานปริมาณมหาศาลเพื่อจุติลงมาในโลกใบนี้ นั่นเทียบเท่ากับดึงดันบีบเค้นตัวเองเข้ามาแต่ทว่าพลังงานที่ใช้ในการบีบเค้นตัวข้าเข้ามานั้นทำให้ข้าต้องต้านทานแรงกดดันจากทั้งสองโลกดังนั้นพลังงานที่ข้าบีบเค้นเข้ามาจึงจำกัดจำเขี่ยไม่นานมันก็เกินขีดจำกัดของข้าพลังงานที่ลักลอบเข้ามา ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ที่สังเวยด้วยหลังจากที่กระจ่างในเรื่องนี้ฉินมูยังคงขมวดคิ้วแต่ทว่าในความมืดแห่งแดนโบราณไม่ปรากฏมีม่านคุ้มกันระหว่างโลกเมื่อสองโลกมิติซ้อนทับท่านอธิบายว่าอย่างไร ราชามารตูเทียนก็หัวเราะหากว่าพลังงานที่ถูกบีบเค้นเข้ามามากเกินกว่าขีดจำกัดที่โลกนี้จะต้านรับได้ล่ะ ฉินมูก็ตกใจท่านหมายความว่าการสังเวยเลือดครั้งใหญ่โมโหฬารได้ก่อสร้างสะพานเป็นแสนๆให้เทพและมารนับแสนลักลอบเข้ามา ถ่ายเทพลังงานของพวกเขาเข้าไปในโลกนั้น ราชามารตูเทียนก็ยิ้ม มันก็จะฉีกทำลายม่านคุ้มกันของโลกใบนั้น หลังจากม่านคุ้มกันของโลกหายไป มันก็ไม่มีสิ่งกีดขวางอีกต่อไปแล้วโลกอื่นก็จะสามารถส่งกำลังคนเข้ามาเข่นฆ่าได้โดยไร้อุปสรรคฉินมู่เลือดในกายก็เย็นและเขาตัวสั่นถึงสองสามหนสีหน้าเขาเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ ท่านหมายถึงว่าโรคในความมืดแห่งแดนโบราณคือโรคที่ม่านคุ้มกันถูกฉีกทำลายไปแล้วงั้นหรือมันอาจจะไม่ใช่โรคในความมืดที่ม่านคุ้มกันฉีกทำลาย ราชามารตูเทียนก็ยิ้ม เจ้าไม่คิดหรือว่าอาจจะเป็นโลกของเจ้า ที่ไม่มีม่านคุ้มกันของโลก ฉินมู่ก็ส่ายหัว หากว่าโลกนี้ไม่มีม่านคุ้มกันจริงท่านก็คงจุติลงมาได้ตั้งนานแล้วโลกที่ข้าเห็นในความมืดมีรูขั้วอากาศจำนวนมากที่เปิดขึ้นมาโดยเหล่ามารเทวะเพื่อนำพาไพร่พลของพวกเขาเข้าโจมตีเห็นชัดว่ามันคือโรคที่ม่านคุ้มกันถูกฉีกทำลายราชามารตูเทียนก็นั่งบนหีบและอ้าปากขาว ที่เจ้าบรรยายถึงโรคในความมืดอันซ้อนทับกับโรคที่แสนอันตรายใบนี้เตือนให้ข้านึกถึงความเป็นไปได้ที่น่าสยดสยองเส้นสังเวยโรค รอยยิ้มที่ชั่วร้ายก็ปรากฏบนใบหน้าทั้งสี่เทวรูป โดยที่กระโดดโลดเต้นด้วยความปรีดา เส้นสังเวยโลกคือการบูชายันโลกมิติหนึ่งทั้งใบ ด้วยพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวถล่มลงไปใส่โลกใบอื่น เทพและมารนับล้านก็จะสามารถจุติลงมาพร้อมๆกันเพื่อทำลายโลกใบนั้น นี่คือแผนการที่สุดแสนจะยิ่งใหญ่ตะการตา พวกเขาจะทำลายโลกใบนั้นหรือชินมู่ถาม เทวรูปมารเทวะไม่ส่งเสียงเมื่อหัวของมันหันไปดวงตาทั้งสี่ก็จับจ้องเด็กหนุ่ม ชินมู่ก็ขนหัวลุก ท่านกำลังหมายถึงว่าหลังจากมารเทวะนับแสนฉีกทำลายม่านคุ้มกันของโลกมิตินั้นในความมืด วางแผนจะบูชายันโลกใบนั้นเพื่อจุติลงมาที่นี่ศีรษะราชามารตูเทียนก็หมุนไปรอบๆเมื่อเขาปรบมือฉลาดมาก เมื่อแดนโบราณนั้นซ้อนทับกับโลกใบนั้นพวกเขาจะบูชายันโลกใบนั้น พลังงานรวมทั้งหมดจะมหาศาลทำให้โลกที่เต็มไปด้วยเหล่ามารสามารถจุติลงมาในแดนโบราณเมื่อเวลานั้นมาถึงภาพที่น่าสยดสยองก็จะพุ่งชนกับโลกมิติสองใบก็จะปรากฏ และชีวิตนับล้านล้านก็จะตายดับแค่คิดถึงข้าก็ตื่นเต้นสุดๆแล้วเนี่ย ฉินมู่ใบหน้าว่างเปล่าก็ส่ายหัวเป็นไปไม่ได้นั่นเป็นไปไม่ได้ ความมืดดำรงอยู่มานานถึงสองหมื่นปีนี่ไม่ได้แปลว่าการศึกสงครามในโลกนั้นดำเนินไปอย่างยาวนานถึงสองหมื่นปีหรอกหรือ มันจะมีสงครามที่ยาวนานขนาดนั้นได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้ราชามารตูเทียนกระโดดลงมาจากหีบหากว่าข้าเป็นเจ้าข้าก็คงจะอพยพไปโลกอื่นตั้งนานแล้ว วิญญูชนย่อมไม่ยืนอยู่ใกล้กำแพงที่กำลังจะพังเมื่อรังนกถูกทำลายก็ไม่มีไข่ในรังที่เหลือดี โลกนี้อันตรายเกินไปข้าจะกลับไปแล้วอีกอย่างอย่ามากวนข้าบ่อยนักข้ากลัวเจ้า ก่อนที่จะกระโจนเข้าไปในความมืดเพื่อให้ดวงวิญญาณเขากลับไปยังโลกตูเทียน เขาตะโกนมาว่าเมื่อโลกในความมืดถูกทำลายก็จะเป็นวันที่โลกของเจ้าเข้าชนกับโลกของมารเทวะเหล่านั้น และนั่นจะเป็นวันสิ้นสุดของโลกเจ้าเขาพุ่งเข้าไปในความมืดถูกมันรุกรานเข้าไปฉินมู่รีบวิ่งตามเขาแต่ก็เห็นเพียงรูปสลักไม้ที่แตกหักเป็นชิ้นๆ เขาขมวดคิ้วกลับไปยังข้างๆหีบพลังงานในแท่นสังเวยกระดูกเขาก็แห้งเหือดไปหมด มันจึงแตกและถูกทำลาย คำพูดราชามารตูเถียนเชื่อได้แน่หรือ เจ้าหมอนั่นดูไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ และเขาก็บรรยายบางอย่างที่มันน่าสะพรึงกลัวขนาดนั้นตัวฉินมู่ก็ปลุกปลอบตัวเองคำพูดของราชามารตูเถียนน่าสะพรึงกลัวเกินไป อย่างนั้นเขาจะเชื่อได้สักเท่าไหร่กัน แต่ทว่า เมื่อเขามาคิดคิดดูแล้ว กมลสันดานของราชามารตู่เถียนคือการเริงล่าจากภัยพิบัติ ลิ่งโรดดีใจต่อความวินาศสันตโรเขาหวังให้ทั้งโลกตกอยู่ในความปั่นป่วนวุ่นวายจึงไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องโกหกฉินมู่ แคว้นเหยียนคังอ่อนแอเกินไปฉินมู่ถอนหายใจ และคิดตามลำพังแต่ทว่าโลกในความมืดได้ต่อสู้กับเผ่ามารมาเป็นเวลาสองหมื่นปียังคงยืนหยัดอยู่ได้จนถึงตอนนี้พวกเขาคงไม่มาพ่ายแพ้เอาตอนนี้และถูกใช้โลกทั้งใบเป็นเครื่องเซ่นสังเวยหรอกใช่ไหม นั่นจึงเป็นเหตุว่าทำไมแคว้นเหยียนคังยังมีเวลาอีกมาก ก่อนต้องไปเชิญกับโรคมารใบนั้น ดังนั้นไม่ต้องกังวลมากเกินไปข้าเกือบตกใจฉี่ราดจากราชามารตู่เถียนขู่ข้าให้ผวา ความกลัวที่เหลวไหลนี้ จะต้องเป็นความกลัวที่เหลวไหลแน่ๆ ผ่านไปหลายวันในสุดฉินมู่ก็เดินทางออกมาจากแดนโบราณกลับไปยังแคว้นเหยียนคัง เขารีบขึ้นเรือด่วนจากด่านวารีลับเพื่อมุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงเขาเขียนอีกาแก่จักรพรรดิถวายลูกแก้วเต่าดำที่เสียงซีหวีมอบให้เขาเป็นเครื่องบรรณาการเขายังเขียนไปถึงเรื่องที่จะกุยถนนสร้างทางอีกด้วย จักรพรรดิเรียกขุนนางบุญและบูทั้งหมดมาปรึกษาหารือ ราชครูก็อยู่ท่ามกลางขุนนางเหล่านั้นขุนนางมากมายคัดค้านการสร้างถนนแต่ราชครูได้เถียงกับพวกเขายืนยันจะเห็นต่างจากคนส่วนใหญ่ มีก็แต่จักรพรรดิกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าจะประหารคนที่คัดค้านให้หมด เรื่องการสร้างถนนจึงได้ข้อสรุป จักรพรรดิจึงมอบหมายเรื่องนี้ให้แก่กระทรวงการงาน ให้ราชครูเป็นผู้ควบคุมจัดการฉินมู่มาพบเขาในภายหลังและเอ่ยว่าทัศเทวะแห่งแผ่นดินตะวันตกนั้นเหมาะกับลัทธิของพวกเราเป็นอย่างยิ่งเทวราชช่วยพาผู้อาวุโสและหัวหน้าโถงจำนวนหนึ่งของพวกเราไปเสาะหาผู้มีพรสวรรค์หน่อยราชครูนั้นก็งงเจ้าลัทธิฉินให้ข้าจัดการเรื่องนี้จะเหมาะสมหรือ เจ้าเป็นหนึ่งในสี่เทวราชลัทธิของเรา ดังนั้นเจ้ายอมต้องเป็นผู้จัดการเรื่องนี้ เส้นเลือดก็เริ่มผุดที่หน้าผากของราชครูเขาเอ่ยว่าและเจ้าลัทธิล่ะข้าว่าจะไปเยี่ยมเยียนญาติมิตรเพื่อทำธุรกิจแสวงหาเงินทองน่ะ